การแสดงที่แบบน,น,นานๆจะได้รับไททีค่ะเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องของแบบเวลาด้วยเป็นศิลปินก็แบบทัวร์คอนเสิร์ตเยอะ,ยะอะไรอย่างงีค้ค่ะการที่เรางานแสดงมันก็แบบต้องเสี่ยแบบสลับเวลาการทัวร์ไปเลยค่ะอันนี้ก็คือเหมือนแบบเป็นเรื่องที่เราตัดสินใจว่าแบบยังไงก็ต้องเล่นค่ะกับดนตรีอะไรที่มันทำให้กามแสดว่าเราต้องรับเพราะปกติเราพลางานเองก็คือไม่มีเวลาทำได้ดีว่ะคือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าตอนอ่านบทรู้สึกว่าแบบแอบ แอบ,บยากเพราะว่ารู้สึกว่าเออไกลตัวมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ยังไงก็ต้องรอติดตามเขาเป็นเรื่องอะไรแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบอิงแบบรู้สึกว่าถ้าปฏิเสธไปจะเสียดายมากๆค่ะแล้วก็เชื่อว่าแบบเราสามารถทําได้อะไรเงี้ยเออก็เลยรับเลยจริงๆ,ๆมีติดต่อม,มาเรื่อยๆเลยะค่ะซีรีส์หรือว่าเป็นภาพยนตร์อะไร้ยคะแต่ว่า ด้วยคิวเราหรือว่าสิ่งที่เราอยากทําในแต่ละปีมันไม่เหมือนกันใช่ไหมเราอยากทำคอนเสิร์ตเราอยากทำอะไรแบบหลายๆอย่างอ่ะอาจจะแบบเวลาไม่ลงตัวตอย่นะค่ะแต่ว่าก็ก็กขอบคุณทุกคนมากที่มาติดต่อเข้ามาแต่ก็ต้องขอโทษด้วยที่แบบแต่ก่อนเคยปฏิเสธไปมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับของอันนี้ใช่ไหมอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับอรอยใช่อุ้ยบอกได้ไหมอ่ะยังไม่ต้องรู้ก็ <c oughs> ไม่เอาเลยถ้าถามเรื่องการแสดงอ่ะเราจะต้องไปทำแค่เพราะว่าเราไม่เคยเห็นแล้วเราก็ไปเรียนเพิ่มเติมในแต่ละด้นค่ะก็จริงๆอ่ะ เราเคยเล่นภาพยนตร์มาแล้ว2เรื่องค่ะก็คือเรื่อง snap กับเรื่องแอนใช่ไหมคะแต่้นก็จะแบบว่าเราก็จะได้รับบทบาทที่แตกต่างกันไปแต่อันนี้ก็คือคอย่างที่บอกว่ามันไกลตัวมากใช่ก็เลยต้องแบบเวิร์กช็อปแล้วก็เวิร์กช็อปกับพี่ๆนักแสดงที่ร่วมงานกันเ้ยค่ะเยอะๆเหมือนกันค่ะแล้วก็ตอนที่เล่นจริงๆก็เหมือนแบบว่าช่วยเหลือกันสุดๆเลยค่ะรู้สึกว่าแบบเออเราเราเราต้องทำได้ดีสุดแล้วแหละตนจะตกใจไหคะกับก่นแต่ลกับตกใจแน่นอนยังไงยังไงะ ที่ไม่ต้องบอกชื่อเรื่องตกใจแน่นอนเป็นอาชีพที่แบบทุกคนไม่คิดว่าจะเห็นอิงได้ทําเออแล้วเราดูตัวเองเราสึกว่าฉันมากลยในขนาดนี้หรือว่ายังไงอ่ะจริงๆไหมคะหนูยังไม่ได้ดูเลยแล้วก็เออยังไม่ได้เห็นว่าเป็นยังไงเลยแต่ว่านะตอนที่ถ่ายอ่ะเราได้ดูมอนิเตอร์แล้วก็แบบจินตนาการตามอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยถ้าทำออกมาได้แบบดีมากๆอะไรเงี้ยมันอาจจะต้องดีมากจริงๆกองเขาว่าอยู่ไหนบ้างคะกับแทเกอร์กับเดกับ คือสองอิงเนี่ยทุกคนในกองก็แบบเซอร์ไพรส์มากเพราะว่าอย่างตัวอิงเองก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตัวเองเพราะว่าก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองเนี่ยจะทาตัวละครนี้มาถึงตรงนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็เราเองก็เหมือนแบบว่าตั้งใจมันมากๆากเลยครับพระมันออกมาโอเคแล้วก็แบบทุกคนพูดว่าโอเคในกองรวมถึงตัวว่าเมื่อกี้เจอพี่ๆที่เน็ตบิ๊กเราก็แบบเดินมาแลว้วบอกว่าเนี่ยดูแล้วแบบน้ำตาไหลเลยหรืออะไรเงี้ยหรือแบบดูแล้วรูร้สึกตามเลยอะไรเงี้ย โอ้โหจริงๆปีนี้อิงก,ก็มีแลนที่อยากทำค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามีติดต่อมาก็จริงๆก็ยินดีนะคะก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถแบ่งเวลาได้จริงๆก็ยินดีมันยากมากกับการที่ต้องเลือกในสิ่งต้องถาในสิ่งที่รักต้องมาทำอีกสิ่งใหริ่มเลยก็ยากนะเพราะว่าจริงๆอะหลายๆคนอะจะถามว่าแบบไปถ่ายตอนไหนเพราะว่าเห็นอิงอ่อะตลอดเวลาในการร้องเพลงใช่มีขึ้นคอนเสิร์ตนู้นคอนเสิร์ตนี้ตลอดเลยอะไรเงี้ยเอาเวลาที่ไหนไปถ่ายอะไรเงี้ยคือเราก็จะบอกว่า ค่อนข้างแบ่งเวลาแบบอยาบ่างดีมากๆคือเราเพยายามไม่ทิ้งงานรา้องเพลงเลยเพราะว่ามันเป็นงานที่เราอยากทำจริงๆอะไรย่งเยลงมางานแสดงาทำิัอะไรเงี้ยมันมีความ้ก่า่ยจยหนูรู้สึกว่าไม่ว่าจะทําอะไรอ่ะเราก็จะมีการแบบว่าได้รับคอมเมนต์แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเพลงหรือว่าเรื่องของสแสดงคือมันเป็นงานศิลปะแล้วมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า มันมีทั้งคนที่ชอบแบบนี้หรือไม่ชอบแบบนี้เลยคะหรือว่าถ้าเกิดว่าเขาคอมเมนต์มาแล้วแบบเฮ้ยเราเฮ้ยจริงเราเ็นคนแบบดูตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ยินดีน้องรับคําติชมทุกอันเลยค่ะก็รู้สึกว่าเราทาตรงนี้เรามีความสุขเรามอบความสุขให้กับทุกคนแล้วแล้วก็ถ้าทุกคนจะรู้สึกยังไงแนะนาอะไรก็ยินดีค่ะฝากไม่ต้องกินเตรียมใจไว้กับภาพลักษณ์ใหม่กับรูปลักษณ์ใหม่กับเรื่องนี้ได้ค่ะฝากเพื่อนหมูแดงนะคะแล้วก็ทุกคนเลยที่เป็นเอ็ซีนะคะชื่อเราว่าเพื่อนหมูแดง จากเน็ตพล็กกับพิงด้วยนะคะก,ก็เป็นอะไรที่เราไปวมร่วมง,ง,งานครั้งแรกตรงๆด้วยกันเลยค่ะก็รับรองว่าทุกคนจะต้องตะลึงไปเลยตะลึงไปเลยค่ะโ okay. อเคแลมวแต่ยิ้มัด